สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำครับ ห้า เทคนิคดีๆ แล้วกันฮะในการผ่านโหมด Superstar Challenge นะฮะที่จะแจกบอลดำกับนักเตะตำนานหนึ่งคนนะครับ ด่านแรกผมก็ผ่านมาแล้วนะ ชนะ หกศูนย์ ด่านที่เจอบอทห้าดาวครับ ยิงไป หกศูนย์ ได้บอลนำมาหนึ่งคนแล้วครับ แล้วก็ด่านนี้ครับ จะเป็นถ้าเกิดผ่านเนี่ยยิง สองศูนย์ ขึ้นไปเนี่ย เราก็จะได้นักเตะตำนานฟรีๆอีกหนึ่งคนนะครับ อันนี้ผมก็จะมาบอก ห้า เทคนิคให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ เป็นด่านที่ผมว่าก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถจนเกินไปนะฮะ ผมเล่นบ่อยครับด่านพวกนี้เอาไว้รีวิวนักเตะอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยดูไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเห็นหลายๆคนยังไม่ค่อยผ่านกันครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำห้าเทคนิคนี้แล้วกันฮะ เทคนิคที่หนึ่งครับ การเลือกนักเตะเนี่ยจะเห็นว่าผมเลือกนักเตะมาเนี่ยเป็นนักเตะที่ผมใช้บ่อยๆครับ แล้วก็ค่อนข้างถนัดนักเตะพวกนี้นะฮะ พยายามเลือกนักเตะที่เพื่อนๆถนัดมากที่สุดครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการเล่นสูงที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามนักเตะแต่ละคนเนี่ยพยายามเลือกนักเตะที่ยืนได้หลากหลายตำแหน่งนะครับ เพื่อเอามาทดแทนตัวที่ฟอร์มไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย พยายามจัดนักเตะที่ฟอร์มดีๆลงมาเล่นนะครับ ดูครับจังหวะนี้โรนัลโดพลิกยิงยังสวยครับ เทคนิคการพลิกบอลผมก็สอนไปแล้วครับ สามารถกดเข้าไปดูในช่องนักบอลพันล้านได้นะครับ นี่ฮะเทคนิคที่หนึ่งก็คือการเลือกนักเตะครับ พยายามจัดนักเตะที่ฟอร์มดีๆลงสนามนะครับ ฟอร์มดีก็คือฟอร์มลูกศรหัวสีเขียวๆนะฮะ ตั้งหรือว่าจะเอียงๆนิดหนึ่งก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็เป็นเทคนิคที่ง่ายๆครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับ ต่อมาครับ เทคนิคที่สองครับ เช่นกันครับ เลือกนักเตะที่เราคุ้นชินครับ แล้วก็เลือกแผนที่เราถนัดที่สุดนะฮะ พยายามทุกคนควรจะมีแผนที่ถนัดหนึ่งแผนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยถนัดแผนของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะฮะ แผนรองลงมาก็อาจจะเป็นของฮันซี่ฟลิกครับ ที่ว่าเป็นฟูลบาเยิร์นมิวนิกครับ ผมใช้มาตั้งแต่ต้นๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นแผนที่ผมถนัดครับ พยายามหาแผนที่ตัวเองถนัดครับ แล้วจะชนะบอทไม่ยากเลยครับ ผมก็เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งจน โอ้โห แรงพันห้าพันหกอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ผมก็พอเล่นได้แล้วก็มาแนะนำให้เพื่อนๆดูครับ ผมก็ไม่ได้มาโชว์มาอวดแต่อย่างใดนะฮะ ก็เห็นเพื่อนๆเล่นแล้วไม่ค่อยผ่านกันครับ ก็เลยเอา ห้า เทคนิคนี้มาบอกกันแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นการบอกนะฮะ ไม่ได้การสอนแต่อย่างใดครับ นี่ฮะ ก็ดูจังหวะครับ อันซูฟาติยิงครับ อย่างสวยครับ ตรงนี้ยิงแบบ โอ้โห เล่นทางแล้ว โอ้โห ยิงเบาๆด้วยนะ เรียบร้อยครับ อย่างคมครับ อันซูฟาติ เจอฟูลทีมอาร์เซนอลนะฮะวันนี้ ต่อมาครับ มาดูเทคนิคที่สามกันบ้างครับ การใช้ความเร็วเอาชนะบอทนะครับ อันนี้เป็นบอทระดับหกดาวครับ นักเตะของ ที่เราเจอเนี่ยจะเป็นแค่ base player นะครับ base player ความเร็วก็ไม่ได้สูงครับความแข็งแกร่งก็ไม่ได้เยอะครับแล้วก็ความฟิตความอะไรก็สู้นักเตะของเราไม่ได้อยู่แล้วนะนักเตะ featured player บางคนมี iconic บางคนมีนักเตะตำนานครับก็สามารถนำมารวมทีมแล้วก็มาลงเจอกับโหมดบอทหกดาวนี่ผมว่าเจอแล้วสบายๆนะดูครับด้วยความเร็วของเราเนี่ยกินขาดอยู่แล้วครับเราใช้ความเร็วเนี่ยแทงทะลุช่องวิ่งสอดเข้ามาทำประตูแบบนี้ทำได้ง่ายมากๆเลยนะจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะครับสำหรับนักเตะที่มีความเร็วสูงๆอย่างเอ็มบัปเป้โรนัลโดหรือไม่ก็อันซูฟาติหรือใครหลายๆคนครับที่มีความเร็วนะจะได้เปรียบมากๆครับถ้าเล่นกับบอทนะพยายามเลือกนักเตะที่มีความเร็วสูงๆมาก็ได้ครับเพราะว่าแทงทีเดียวคือทะลุเลยครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นบอทหกดาวครับเป็นแค่ base player นะ base player เราเนี่ยเร็วกว่าอยู่แล้วแน่นอนครับอันนี้ผม confirm เรื่องความเร็วชนะได้แน่นอนครับชนะแบบสบายๆด้วยฮะแทงทะลุช่องนิดเดียวให้เอ็มบัปเป้หรือใครที่มีความเร็ววิ่งสอดเข้าไปแล้วไปยิงประตูโล่งๆอย่างเงี้ยมันก็ผมว่าค่อนข้างจะสบายมากๆเลยนะฮะไม่ได้ยากเลยครับเอาฮะก็จบไปครับเทคนิคที่สามนี่ฮะก็เป็นการจบเทคนิคที่สามครับแล้วก็ในเกมก็หมดครึ่งแรกพอดีนะครับเอาฮะต่อมาครับมาเริ่มดูในครึ่งหลังครับแล้วก็เทคนิคที่สี่ของผมครับการใช้ความแข็งแกร่งครับในการบังบอลแล้วก็ในการยิงนะใช้ความแข็งแกร่งเนี่ยเอาชนะบอทครับชนะยังไงครับนักเตะที่เราได้มาเนี่ยแต่ละคนนะผมว่าถ้าเทียบกับบอทเนี่ยคือระดับชั้นคนละแบบคนละเลเวลกันเลยอะของเราแบบ up level จนตันแล้วก็ค่าพลังโหดๆทั้งนั้นครับเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยอันนี้ผมพูดในภาพรวมนะกองกลางกองหลังอะไรของเราเนี่ยแข็งแกร่งกว่าอีกฝั่งหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแข็งแกร่งกว่าแน่นอนครับแข็งแกร่งแล้วก็จังหวะพลิกบอลอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยจังหวะแรกที่โรนัลโดยิงเนี่ยก็เป็นเทคนิคที่ผมสอนไว้แล้วเช่นกันครับในการพลิกบอลมันเป็นเทคนิคที่ง่ายๆครับแล้วก็เรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยเราชนะบอทได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามีความแข็งแกร่งครับเบียดแย่งปะทะสไลด์หรือว่าสกัดบอลเนี่ยผมว่าทำได้ค่อนข้างง่ายนะถึงบอทจะจ่ายบอลดีแค่ไหนครับเรามีทั้งความฟิตความแข็งแกร่งทุกอย่างอะครบอะฮะความฟิตก็ฟิตฝ่าแข็งแกร่งก็แข็งแกร่งกว่าครับเร็วก็ยังเร็วกว่าอีกครับโอ้โหมันค่อนข้างจะครบเครื่องครับดูครับจังหวะแทงทะลุช่องแบบนี้ทำได้บ่อยๆมากๆครับนี่ฮะดูครับความแข็งแกร่งเซนส์บอลอะไรเราดีกว่าทั้งหมดครับ นี่ฮะเราจะไม่ชนะบอทได้อย่างไรครับนี่ฮะก็เป็นเทคนิคที่สี่นะครับการใช้ความแข็งแกร่งให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ นี่ฮะบอทยิงก็ไม่ได้คมอะไรนะฮะยิงก็ออกไปมั่งอะไรไปมั่งฮะถ้าไม่โจโจจริงๆไม่เข้าหรอกครับผมว่านะอันนี้ ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับใครอาจจะโดนบอทหลอกอะไรยังไงก็ พยายามเล่นครับฝึกฝนเยอะๆนะครับ ต่อมาครับเทคนิคที่ห้าครับ การ ฝึกเล่นกับบอทหกดาวเยอะๆนะฮะอันนี้ถ้าเพื่อนๆผ่าบอกว่าผ่านยากเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ฝึกเล่นกับบอทหกดาวสักเท่าไหร่นะครับผมเป็นประเภทที่ชอบรีวิวนักเตะอยู่แล้วครับก็ฝึกเล่นกับบอทหกดาวอะไรบ่อยๆอยู่แล้วครับเล่นกับบอทบ่อยมากๆครับ ผมนี่แทบจะเล่นกับบอทบ่อยกว่าโหมดออนไลน์อีกนะครับนี่ฮะ ก็เป็นการฝึกพยายามฝึกเยอะๆครับแล้วเราก็จะรู้ทางบอทเล่นง่ายแล้วก็ ไม่ได้ยากเกินไปแน่นอนครับฝึกเยอะๆนะครับ ต่อมาครับเทคนิคสุดท้ายครับเทคนิคที่หกครับการ บุกให้หลายรูปแบบนะครับ เพื่อนๆพยายามเล่นแล้วบุกให้หลายๆรูปแบบครับพลิกยิงมั่งทำชิ่งมั่งโยนบอลมั่ง หาจังหวะแทงทะลุช่องมั่งครับอะไรอย่างนี้ครับทำให้บอทงงเลยฮะพยายามเล่นหลายๆรูปแบบนะให้บอทจับทางเราไม่ค่อยได้ครับบุกหลายรูปแบบครับบอทงงแล้วก็จับไต่เราไม่ได้ครับแต่พยายามอย่าอย่าให้ตัวเองงงเองนะฮะ บุกหลายรูปแบบก็จริงอย่าให้ตัวเองงงเองนะฮะพยายามให้บอทงงนะฮะอย่าให้ตัวเองงงนะฮะ <laughs> อย่างจังหวะนี้พลิกแล้วแทงทะลุช่องมาแล้วแหมอันซูฟาติยิงไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดครับ หกข้อที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆครับอันนี้เป็นการแนะนำกันแล้วกันนะครับอย่าหาว่าผมสอนกันเลยนะครับอันนี้ก็มาแนะนำจริงๆครับ และคลิปนี้ก็น่าจะจบที่สกอร์ สามศูนย์ นี่แหละครับเพื่อนๆคอยดูนะฮะว่าผมจะเปิด นักเตะตำนานครับได้ใครครับจะซ้ำหรือเปล่าครับได้คนไหนกันบ้างครับลองคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับถ้าเอาเทคนิคที่ผมบอกไปใช้แล้วผ่านด่านก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับ นี่ฮะอันนี้ผมก็ผ่านด่านแล้วนะแล้วเดี๋ยว จะไปเปิดแพ็คให้ดูกันครับนี่ฮะโอกาสยิงห้าครั้งเข้ากรอบห้าครั้งครับบอทยิงสี่ครั้งเข้ากรอบสามครั้งครับไม่เป็นประตูเลยเราเป็นสามประตูนะครับ ผู้เล่นโดดเด่นครับโรนัลโดครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นลาคาเซตนะฮะ นี่ฮะเรียบร้อยครับแล้วก็ได้รับ นักเตะตำนานหนึ่งคนแน่นอนครับนี่ฮะ เรียบร้อยครับผ่านด่านแล้วรับนักเตะเราไปเปิดลุ้นกันเลยดีกว่าครับว่าผมจะได้นักเตะคนไหนครับ จัดไปครับมาดูกันครับว่าจะได้ใครนะ มาฮะ ได้มาแล้วครับหนึ่งคน จัดไป เอาฮะ เปิดเลยดีกว่าไหม หรือว่าเข้ามาดูก่อนดีกว่าฮะ อยากได้ใครกันบ้าง เอาที่ผมอยากได้นะ คือเป็นกลางตัวรับครับ แบ็คแฮม หรือไม่ก็นี่ฮะ วีเอล่า หรือกองหลังก็ได้ครับ เอาเป็นนักเตะตำนานนะผมยังไม่ค่อยมีกองหลังเลยครับ เอาฮะ เปิดมาครับ เปิดมา มาแล้วฮะ สีทองออกมาอยู่แล้วครับ แล้วมาฮะ เตะเท้าขวาครับ แหม ใครเอ่ยครับ หน้าตารูปร่างแบบนี้ครับ ลุมมินิเก้ครับ โอ้โห ผมมีแล้วครับ เอาเป็นว่าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ